สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาดู ปัญหาของรถเกี่ยวข้าวมือสองนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับได้ไปทดลองเกี่ยวดูนะครับ ก็เจอปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาบอกเพื่อนๆนะครับทำเป็นคลิปออกมาเอามาบอกเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่เล่นรถเกี่ยวมือสองที่ การใช้งานมายาวนานแล้วนะครับ อาจจะมีบางส่วนสึกหรอบางส่วนที่เรามองไม่เห็นนะครับ ก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างตัวอย่างรถคันนี้นะครับเป็น Kubota DC 95 นะครับ DC 95 GM เมื่อวานนะครับก็ได้ไปทำการทดลองเกี่ยวดูนะครับก็เจอปัญหา หลายจุดนะครับก็จะมาพูดให้ฟังทีละจุดนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรมั่งนะครับ ปัญหาแรกครับเพื่อนๆนี่ <coughs> ตัวโน้มข้าวครับ ตัวโน้มข้าว ปรากฏว่า ตรงคอเพลาครับขาดครับตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ขาดเลยครับเมื่อวาน นี่ครับก็คือตรงนี้ ตอนนี้กำลังเอาไปซ่อมอยู่ครับ กำลังเอาไปซ่อมอยู่ รถคันนี้นะครับ มีปัญหาอยู่ตรงก็คือที่ราวโน้มนะครับซึ่งเป็น ของที่มากับรถเลยนะครับ โดยที่ว่ามันหักแล้วนะครับคนเก่าเนี่ยเขาก็ทำการเชื่อม นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย นะครับ แทบทุกอันเลย แล้วก็เจออีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับผู้ที่เล่นรถเกี่ยว มือสองนะครับก็อยากจะให้ เพื่อนๆนะครับตรวจเช็คดูด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราไม่ค่อยเห็นกันนะครับนี่ครับเพื่อนๆเขาเรียก ไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยตรงนี้ มันเป็นบูทประคองตรงนี้ครับ เนี่ย เวลาถ้าเรายกนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับมันจะเห็นนี่ สึกหมดแล้วครับ นี่ครับ สึกแล้ว นะครับเป็นบูทประคองมีอยู่3จุดนะครับมีอยู่3จุดนะครับ มีอยู่3จุดเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ ราวโน้มนะครับคันนี้นะครับ ส่วนของเพื่อนๆนะครับ ก็ หมั่นตรวจเช็คด้วยนะครับ ก่อนที่จะลุยงาน ก่อนที่จะลงงาน นะครับหมั่นตรวจเช็คดูสิครับว่าสภาพเป็นยังไง เมื่อวานนี้นะครับ เพลาขาดอยู่กลางทุ่งนาเลย นะครับ แต่ก็ยังพยายามฝืนนะครับ จะมีคลิปวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ที่ถ่ายตอนที่เกี่ยว นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปย้อนชมดูได้นะครับ อยู่ในวิดีโอ ของผมนะ ก็เกี่ยวนี่แหละขาดไปอันนึงนะครับ ถามว่าเกี่ยวได้ไหมก็เกี่ยวได้ครับ แต่ค่อยๆไป ปัญหาอันที่สอง ที่เจอ นะครับ ก็คือ ผ้าเบรกเลี้ยว นะครับผ้าเบรกเลี้ยวหมด นะครับ ซึ่งอันนี้เราเข้าใจได้ว่า เรามองไม่เห็น นะครับ ถ้าเราไม่เอาไปลุยงานจริงๆนะครับ ไปลุยงานอยู่ที่หน้างานเลย เราจะไม่รู้เลยว่าผ้าเบรกหมดนะครับ ตัวนี้ด้านซ้ายหมดนะครับ เมื่อวานเลี้ยวซ้ายไม่ได้เลย เลี้ยวซ้ายไม่ได้เลยนะครับ เข้าใจว่าผ้าเบรกหมด ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ DC 95 นะครับ จะมีผ้าเบรกอยู่ข้างละ5อัน5ใบ นะครับสองข้าง รวมแล้วเป็น 10 นะครับ เมื่อเช้าผมไปที่ศูนย์ คูโบต้า นะครับ ศูนย์ คูโบต้าไปสอบถามดูแล้วนะครับ แผ่นละ 320 บาท แบบไม่มีลาย แต่ถ้าแบบมีลาย แผ่นละ 400 บาทนะครับ สรุปแล้วถ้าเปลี่ยนชุดนี้นะครับ ก็ 4,000 บาท ยืนพื้นนะครับ ค่าอะไร 4,000 บาทแล้ว นะครับ ยังไม่รวมกับค่าแรงช่าง นะครับ ถ้าคนที่ไม่เป็นช่าง ไม่มีความรู้ในเรื่องของช่าง ก็ต้องไปให้ช่าง ทำการเปลี่ยนให้ ก็จะต้องบวกค่าแรงช่างเข้าไปอีก นะครับ อันนี้คือ เท่าที่สอบถามดูหลายสำนักนะครับ ดูหลายๆอาจารย์นะครับ บางคนก็บอกว่าถ้ามันเลี้ยวไม่ไป นะครับ อาจจะเกิดจากไฟแบตหมด สาเหตุที่ไฟแบตหมดเกิดจากอะไร เกิดจากไดชาร์จไม่ชาร์จนะครับ แต่ในส่วนของคันนี้นะครับ ผมเช็คแล้วนะครับ ในเรื่องของไดชาร์จ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนใหม่ ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหา ก็น่าจะเกิดจาก ผ้าเบรกหมด นะครับ เบรกจับเลี้ยวหมดนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่เจอนะครับ ส่วน ปัญหาอย่างอื่น เมื่อวานที่เจอ ก็คือในเรื่องของเสียงดังครับ ในเรื่องของเสียงดัง ส่วนออเกอร์ไม่มีปัญหานะครับ ออเกอร์เป็นเลทแล้วนะครับ ส่วน คอข้าวคอลำเลียงข้าวก็เป็นเลทนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะแต่ง เป็นเลทมานะครับ ก็คือปัญหาที่พบก็คือจะอยู่ประมาณนี้นะครับเมื่อวานก็ไปลุยมานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถย้อนชมได้นะครับ คลิปวิดีโอ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ ที่เจอ จุดนี้ครับ ตรงท่อลำเลียงข้าวอยู่ตรงนี้ ข้างใน มีรอยตาปลานะครับรั่ว นะครับรั่ว ก็เดี๋ยวทำการเชื่อมปิด รอยรั่วนะครับ ส่วนในเรื่องของแท็ก นะครับ แท็กยาง ก็ เท่าที่ดูนะครับฤดูกาลนี้ก็ยัง ได้อยู่ นะครับ แต่ฤดูกาลหน้าบอกเลยว่าไม่ได้แล้วนะครับต้องเปลี่ยน นะครับ นี่ก็ชุดไฟ แล้วก็ลูกปืนตัวนี้นะครับเพื่อนๆตรวจเช็คหน่อยนะครับของเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหม มันจะแตกครับเพราะตัวนี้มันสั่นมันสะบัดนะฮะแล้วก็ตัวข้างล่างนี้ด้วย นะครับ ตัวข้างบนด้วยนะครับ เช็คก่อนทำงานใหญ่นะครับเพื่อนๆ เมื่อวานก็ถือว่าผมเอาไป test นะครับเอาไป test รถ ก็เจอปัญหาบ้างบางส่วนส่วนมากปัญหาที่เจอ สำหรับรถคันนี้นะไม่ใช่ของเพื่อนๆนะครับ ปัญหาที่เจอรถคันนี้ก็คือ ราวโน้ม นะครับรู้สึกว่า จะไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยรอยเชื่อมนะครับส่วนมากเขาจะเชื่อมมันหักแล้วเขาก็จะเชื่อม แล้วก็บูชประคอง ตรงนี้ ถ้าแก้ไขตรงนี้เสร็จนะครับก็น่าจะ work นะครับ ลงข้าวใหญ่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนใบมีดก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ใบมีดเพิ่งเปลี่ยนไป นะครับคมกริบเลยครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับก็จะมีราวโน้มนะครับแล้วก็มีผ้าเบรกจับเลี้ยวนะครับที่จะต้องดำเนินการแก้ไข โดยด่วนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงแล้วฝากเพื่อนๆนะครับที่ เล่นรถเกี่ยว มือสอง นะครับปัญหาบางอย่างบางจุดเราไม่เห็นนะครับ ถ้าเราเช็คก่อนที่จะลุยงานมันก็จะทำให้เรามีความพร้อมมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่เช็คแล้วเราเอาไปลุยงานเลยนะครับถ้าเจอปัญหาขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นราวโน้ม หักราวโน้มขาด นะครับ ใบมีด ไม่คมตัดข้าวไม่เข้านะครับ ปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้นได้นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ เช็คสภาพกันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปลุยงานใหญ่ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ เพื่อนๆก็คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับอยากจะ ใครที่มีความรู้นะครับมากกว่า นะครับ มีความรู้มากมีความรู้น้อยนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับคนแต่ละคนมีความรู้ไม่เท่ากัน นะครับมีประสบการณ์ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะ ขอความรู้กับเพื่อนๆนะครับที่เล่นมานานแล้วนะครับ ว่าต้องดูจุดไหนมั่งต้องเปลี่ยนอะไรมั่งต้องดูส่วนไหนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกอะไร แนะนำเข้ามาได้นะครับผมน้อมยินดีที่จะรับฟัง คำแนะนำจากเพื่อนๆทุก คนเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับคลิปหรือว่าแก้ไขสำหรับคอมเมนต์นะครับที่เมม ที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์นะครับถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ